วันนี้มาทุ่งนามาดูกิ่งตอนที่ผมตอนไว้นะครับ อันนี้เป็นฝรั่งหงจ้วนสือนะครับ ก็ปรากฏว่าอย่างที่เห็นเลยครับตอนนี้ สัปดาห์ที่แล้วผมก็มานะครับ แต่มันก็เหี่ยวๆ ก็ปรากฏว่า กิ่งฝรั่งที่ผมตอนไว้นั้นมันแห้งตายครับตอนนี้ พอรู้สาเหตุอยู่นิดนึงครับก็คือว่าในช่วงที่ผ่านมานะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้สูบน้ำเข้าแปลงครับ น้ำมันก็เลยขาดนะครับ ก็ทำให้กิ่งพวกนี้แห้งไป แล้วอีกอย่างก็คือว่าเวลาที่ ขูดผิวตัวนี้นะครับ ขูดผิวก่อนที่จะตอนกิ่งเนี่ยเอาพวกเนื้อเยื่อออกนะครับ หรือว่าพวก กาบด้านนอกเนี่ยออกเนี่ย มันอาจจะขูดแรงเกินไปหรือว่ายังไงไม่รู้นะครับ ก็ทำให้ กิ่งแห้งตายไปเลยนะครับตอนนี้กิ่งพวกนี้ก็ยังอยู่ดีนะครับเนี่ย บางกิ่งก็แห้งบางกิ่งก็ไม่แห้ง มันก็มีหลายสาเหตุเช่นกันนะครับ ก็อาจจะขูดผิวแรงเกินไปหรือว่า มีน้ำไม่เพียงพอครับ แต่หลักๆก็คือว่าถ้าน้ำไม่พอเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องนี้ทันทีนะครับสำหรับกิ่งตอนเนี่ยครับ แต่ในเรื่องของการขูดเนื้อเยื่อเนี่ยอาจจะไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่แต่น้ำไม่พอนี่เป็นปัญหาอย่างมากเลยครับเนี่ย กิ่งเราเนี่ยตายเลยนะครับเนี่ยเสียดายมากๆเลย อันนี้เป็นหงจ้วนสือนะครับ เนี่ย กิ่งพวกนี้ผมตัดลงครับเป็น10กิ่งเลยนะครับเนี่ยเสียดายมากๆเลย แต่ก็ต้องทำใจนะครับ เพราะว่า ประสบการณ์บางทีมันก็ สอนอยู่แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะถึงขนาดนี้นะครับ ที่ผ่านมาผมก็มีประสบการณ์บ้างนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะหนักขนาดนี้ครับเนี่ยถึงกับแห้งตายเลยครับเนี่ย ดังนั้นท่านใดที่จะตอนกิ่งนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับว่าอย่าให้มันขาดน้ำนะอย่าให้ต้นฝรั่งของเราเนี่ยขาดน้ำนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าขาดน้ำเนี่ยจะเป็นสภาพอย่างนี้เลยครับ แล้วสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าเราปลูกฝรั่งไว้กลางแจ้งแล้วก็ตอนกิ่งเนี่ย ปัญหาอย่างหนึ่งที่ผมพบเจอก็คือว่าเนี่ยครับ กิ่งนี้ไม่แห้งนะครับ แต่ว่าหัก เพราะอะไรครับ หักเพราะว่าลมพัด ถามว่ามีไม้ดามกิ่งไหมมีครับ เนี่ยเวลาที่ปลูกไว้กลางแจ้งครับเนี่ย ปลูกไว้ตามท้องไร่ท้องนาเนี่ยไม่มีที่บังไม่มีอะไรที่จะบังลมเนี่ย อันตรายมากๆเลยนะครับ ปีนี้เป็นปีแรกที่ผมตอนกิ่งผมก็ลืมไปว่า ถ้าลมแรงเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องนี้ครับ เพราะว่าแต่ก่อนผมปลูกไว้สวนหลังบ้านเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของลมนะครับ เพราะว่ามันมีพวกกอไผ่มีพวก ต้นไม้มาบังไว้ก่อนทำให้ลมนั้นไม่ค่อยแรง พอมาปลูกพื้นที่นาครับเป็นที่โล่งแจ้งแบบนี้ ก็มีปัญหาว่ากิ่งหักนะครับ กิ่งที่ตอนไว้นี่หักหมดเลยนะครับ ถือว่าเกือบหักหมดเลย บางกิ่งก็ตายนะครับเนี่ย บางกิ่งก็หักเนี่ย ส่วนนี้ทั้งตายทั้งกิ่งหักนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยครับ เห็นอยู่เนี่ยน่าเสียดายมากๆเลยครับ ถามว่าเมื่อเกิดปัญหากิ่งหักแล้วเนี่ยเราจะทำยังไง สิ่งแรกก็คือหาไม้มาค้ำยันมาดามกิ่งที่เราตอนนะครับ เนี่ย มาดามพวกนี้หาไม้มาเสียบค้ำยันตรงพื้นนะครับ มาดามขึ้นไว้ แต่ละกิ่งแต่ละกิ่งเลยครับ หรือว่าถ้าท่านไม่ดามนะครับ ท่านก็เอาเชือกแบบมัดรวมๆกันเลยครับ มัดแบบล้อมต้นไว้เลยนะครับ อันนี้จะช่วยได้ส่วนหนึ่งครับ ซึ่งถ้าลมไม่แรงนั้นก็ช่วยได้ดีมากพอสมควรครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมเคยเจอนะครับ แต่คิดว่ามันไม่น่าจะหนักขนาดนี้นะครับ เพราะว่าแปลงนี้เป็นแปลงโล่งแจ้งแปลงแรกของผมเลยครับเนี่ย คิดว่าไม่น่าจะหนักขนาดนี้ แต่ก็ถือว่า เสียดายพอสมควรนะครับเนี่ยกิ่งนี้ก็ แห้งตายครับแต่ส่วนอื่นก็ไม่เป็นไรแต่กิ่งบางส่วนนะครับส่วนใหญ่เลยนะครับที่หัก เนี่ย มาดูต้นนี้ครับ ต้นนี้ไม่หักครับเพราะว่า กิ่งพวกนี้ผมก็ ห่อไว้แต่ว่าสังเกตดูไม่หักครับกิ่งเนี้ย ปกติจะหักนะครับแต่ว่ามันมีไม้มาค้ำยันมาดามไว้อยู่เนี่ยครับ กิ่งนี้ก็ไม่หักครับก็ถือว่า เป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่เราต้องระมัดระวังโดยเฉพาะชาวสวนของเราครับสวนฝรั่งหรือว่า ต้นไม้อะไรก็ตามในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนลมแรงนะครับก็ช่วยกันดูแลสวนตัวเองให้ดีนะครับอันไหนที่เราช่วยค้ำยันต้นไม้ได้เราก็ช่วยนะครับเพราะว่าต้นไม้เองก็ ค้ำยันตัวเองไม่ได้ในบางกรณีเช่นถ้าเราตอนกิ่งนั้นกิ่งมันก็เปราะบางอยู่แล้วนะครับเนื้อเยื่อที่เราขูดออกตรงที่เราเอาออกนั้นมันก็เปราะบางทำให้กิ่งหักได้ครับอันนี้ก็คอยระวังกันด้วยนะครับเป็นการแชร์ประสบการณ์ส่วนหนึ่งสำหรับผมเองในการทำสวนรอบนี้ครับ จะพามาดูกิ่งตอนกิมจูแดงเบอร์5นะครับเนี่ย อันนี้เป็นกิ่งตอนกิมจูแดงเบอร์5กิ่งตอนพวกนี้นะครับก็เจอลมเหมือนกัน แต่ไม่หักนะครับเจอลมเยอะเหมือนกันพอๆกับต้นนั้นเลยครับเนี่ยต้นที่หักก็คือต้นนั้นนะต้นนี้เป็นกิมจูแดงเบอร์5ต้นนั้นก็คือ ฝรั่งหงจวดสือ ต้นนี้กิ่งไม่หักนะครับเนี่ย อีกต้นหนึ่งของฝรั่งกิมจูแดงเบอร์5ครับเนี่ย ก็กิ่งไม่หักเหมือนกันครับกิ่งก็อยู่ครบเลยผมไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับสายพันธุ์หรือว่าเกี่ยวกับเนื้อเยื่อในความแข็งแรงของกิ่งหรือเปล่าครับกิ่งของฝรั่งกิมจูแดงเบอร์5นั้น เหนียวหรือเปล่าหรือว่ากิ่งของฝรั่งหงจ้วนสือนั้นเขามีความเปราะบางอยู่ในตัวหรือเปล่านี้ผมไม่รู้นะครับแต่ก็สงสัยเป็นข้อสงสัยที่เป็นข้อสันนิษฐานเฉยๆนะครับเนี่ย ก็จะประมาณนี้เลย ครับ เนี่ยลูกกิมจูแดงเบอร์5นะครับเนี่ย ที่ผมเก็บไว้ดูเนี่ย กำลังโตนะครับแต่ว่าจะไม่ห่อนะครับกิมจูแดงเบอร์5เนี่ยถ้าห่อไว้ก็ คงจะไม่ได้กินเนี่ย ก็ติดลูกดีพอสมควรนะครับกิมจูแดงเบอร์5เนี่ย ผลนี้ก็เริ่มโตแล้วครับเนี่ยผลเนี้ยไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะครับตัวนี้ก็ลูกก็ไม่ค่อยสวยไม่ได้ห่อด้วย ก็ปล่อยไว้ดูนะครับว่าเขาจะติดลูกมากน้อยแค่ไหนแต่กิมจูแดงเบอร์5เนี่ย มีรสชาติที่ดีเยี่ยมใกล้เคียงกับหงเป่าสือเลยครับหรือบางคนก็บอกว่าเหมือนหงเป่าสือเลย เมล็ดก็น้อยนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่ดีกว่าหงเป่าสือของกิมจูแดงเบอร์5คือติดผลง่ายครับติดผลง่ายกว่าฝรั่งหงเป่าสือครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยในช่วงที่ผ่านมาเลยนะครับมาใส่ปุ๋ยในช่วงที่เขาติดผลแล้วเนี่ยครับ ก็ถือว่า ใช้ได้พอสมควรครับถ้าบำรุงดีๆนี่ผมคิดว่าน่าจะติดลูกดกพอสมควรเนี่ย อันนี้เป็นดอกของเขานะครับส่วนนี้ ดอกเขาก็ถือว่าใช้ได้พอสมควรครับ มดเริ่มมีเพลี้ยก็เริ่มเยอะแล้วครับก็คงต้อง ฉีดยาป้องกันหรือว่าพวกน้ำหมักเอามาไล่มดไล่เพลี้ยแล้วนะครับ เนี่ย ท่านใดที่ตอนกิ่งฝรั่งในช่วงของหน้าฝนก็ระวังลมระวังฝนด้วยนะครับช่วงนี้ ก็เอามาฝากเป็นประสบการณ์ของผมเองแล้วก็เผยแพร่สู่พี่น้องเกษตรกร สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ